สวัสดีครับ FC ทุกท่านมาแล้วนะครับกับช่องปัณณทัต 7824 คำเตือนข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเลขเด่นนะครับ สไลด์แรกนะครับก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของแอดชีแพดคานนะครับ2งวดที่ผ่านมาก็เข้าบนได้ทั้ง2งวดนะครับ ซึ่งสถิติปีนี้เข้าได้ทุกงวด งวดล่าสุดนะครับก็เข้า3กับ0สลากออก530นะครับ สำหรับวันนี้แอดชิปแพดคานก็ให้เลขเด่นบน 4 5 6 9 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับเป็นเลขเด่นบนจะให้มา3ตัวเป็นเลขเด่นของแอดชนะพล2งวดที่ผ่านมาเข้าบนได้1งวดนะครับก็คืองวดวันที่1กรกฎาคม ส่วนงวดล่าสุดให้892มาก็หลุดไป สำหรับงวดนี้แอดชนะพลก็ให้เลขเด่นบน347นะครับ347มาได้ทุกหลัก นานๆจะหลุดครั้งนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับจะให้มา4ตัว เป็นเลขเด่นของแอดเพิลจำแรง งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า5นะครับที่หลักร้อย ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ8งวดที่ผ่านมาหลุดบนไป1งวดนะครับส่วนอีก7งวดก็เข้าบนได้ สำหรับวันนี้แอดเพื่อนจำแรงก็ให้เลขเด่นบน1589นะครับมาได้ทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขเด่นบนอีกหนึ่งสำนักนะครับเป็นเลขเด่นบนเดินดีของ แอดสมหมาย ข้อมูลย้อนหลังก็ถือว่าดีนะครับเข้าได้ทุกงวด เข้ามาแล้ว7งวดติดด้วยกันนะครับ งวดล่าสุดให้4 5 6มาก็เข้าไปที่เลข5ที่หลักร้อย สำหรับวันนี้แอดสมหมายให้เลขเด่นบน 3 4 5 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบน หรือว่าเลขเด่น2ตัวบนนะครับมาใน2ตัวบน ของแอดเอทัศ2งวดที่ผ่านมาก็เข้าหลัก10หน่วยบนได้ทั้ง2งวดนะครับ ให้เข้าศูนย์นะครับ ซึ่งช่วงนี้เลขของแอดเอทัศถือว่าเดินดีมากนะครับเข้ามาแล้วประมาณ 4-5 งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดเอทัศก็ให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน 2 4 7 8 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นหลัก10หน่วยบน2ตัวบน ของแอดอินซีพเนจร งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า3นะครับที่หลัก10บน สถิติเดินดีนะครับ20งวดหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดอินซีพเนจร ให้เลขเด่นหลัก10หน่วยบน 7901 นะครับ ต่อไปก็เป็นคู่โต๊ดบนนะครับเป็นคู่โต๊ดบน ของแอดจีรนันท์789 2งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าคู่โต๊ดบนได้ทั้ง2งวดนะครับ งวดล่าสุดก็ให้เข้าคู่50สำหรับวันนี้แอดจีรนันท์789ให้คู่โต๊ดบนมานะครับ ก็จะมีทั้งหมด16คู่ ก็มีคู่41 42 43 44 51 52 53 54 61 62 63 64 71 72 73 74นะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทาง ชุดเด่น2ตัวบนนะครับ ถ้าดูอาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่2งวดที่ผ่านมานะครับให้เข้าบนได้ทั้ง2งวด งวดล่าสุดก็ให้เข้า30ตรงๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเขาให้มาแล้วก็มีชุด2ตัวนะครับ30 35 38 50 58 80นะครับเป็นชุดเลขเด่นของแอดสุยนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นนะครับของ สูตรตำราโบราณนะครับเศรษฐีมั่งมี ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า3กับ5นะครับ แล้วก็ให้เข้า ชุด2ตัวบน30นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ให้เลขเด่นบน3 7 8เน้นไปที่เลข3นะครับ พร้อมทั้งจับชุด3ตัวมาให้ทั้งหมด6ชุดด้วยกัน และชุด2ตัวนะครับ30 31 34 35 39เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นของ แอดคำชะโนดนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า30นะครับ แล้วก็ให้เข้า3ตัวนะครับ035ในตัวกลับนะครับ สำหรับวันนี้แอดคำชะโนดก็ให้เลขเด่นบน357เน้นไปที่เลข3นะครับ พร้อมทั้งจับชุด3ตัวมาให้นะครับ331 351 371เป็นต้น แล้วก็จับชุด2ตัวมาให้นะครับ30 31 34 38 39เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็เป็นชุด3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับของแอดพฤหัส ถ้าดู3งวดที่ผ่านมาเข้าบนได้2งวดนะครับ ส่วนงวดล่าสุดก็หลุดไปนะครับให้130มา330มา สลักออก5 30ก็หลุดไปนิดเดียวนะครับ สำหรับวันนี้แอดพฤหัสก็ให้มาแล้วนะครับ1 2 4 1 2 5 1 3 4 1 3 5 3 2 4 3 2 5 3 3 4 3 3 5นะครับ ต่อไปก็เป็นชุดเด่น2ตัวบน2ตัวล่างนะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่าง เป็นเลขหน้ามองของพีระมิดนะครับ ซึ่งแอดมุกจัดหามาให้ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าบนนะครับให้เข้าที่เลข30สำหรับวันนี้นะครับก็ให้ชุดเด่น2ตัวบนล่างมา ก็มีเลข14 10 19 18 17 13 15 เป็นต้นนะครับ เลขที่ไม่มีก็คือ 2 กับ 6 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นล่างนะครับมาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยล่าง เป็นเลขเด่นของ ย่าโมออกศึกหรือว่านักล่าตัวเลข2งวดที่ผ่านมาก็หลุดล่างไปทั้ง2งวดเลยนะครับ นานๆนะครับที่เลขของย่าโมจะหลุดพร้อมกัน2งวดติด วันนี้ก็ต้องมาลุ้นนะครับ งวดนี้นะครับย่าโมออกศึกให้เลขเด่นล่าง3579นะครับ3579ต่อไปก็เป็นเลขปักหลัก10ล่างนะครับเน้นที่หลัก10ล่างแต่มาได้ทุกหลักนะครับหลัก10หลักหน่วยล่าง2งวดที่ผ่านมาก็หลุดทั้ง2งวดเลยนะครับ2งวดติดเหมือนของย่าโมออกศึก สำหรับงวดนี้นะครับปักหลัก10ล่างก็ให้มาแล้วนะครับ3ตัว ก็มีเลขเด่นล่าง349 349นะครับมาล่างได้ทุกหลักนะครับ ต่อไปก็เป็นเลขเด่นล่างอีกหนึ่งสำนักนะครับเน้นที่หลัก10ล่าง ของแอดแม่บุญเหลือนะครับ2งวดที่ผ่านมาเข้าล่างได้1งวดนะครับก็คืองวดวันที่1กรกฎาคม ให้เข้า6ที่หลักหน่วยล่างนะครับ ส่วนงวดล่าสุดก็หลุดไป สำหรับวันนี้แอดแม่บุญเหลือให้เลขเด่นล่าง2 3 4นะครับ สำหรับคลิปเลขเด่นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านนะครับ แอดต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ